เอฟเฟกต์ไม่มีที่นี่ของจริงล้วนนะครับผมแล้วนี่ก็คือช่วงล่างของรถโตโยต้ารีโวนะครับผมหัวเดียวนะครับเก้รถมาจากกล้วยโกลกนะครับผมนราธิวาสครับผมป้ามาปอดนิ่มกับบังแมนทีมดีกิลิกสาขาใจนะครับเป็นกิโลครับผมกี่กิโลครับผมน้องเด็กเก้มาบังแมนเลยนะครับจักลำไม่มาถึงกับป้าไม้บังแมนเลยกับทีมดีนะครับบังแมนก็แต่งผิวมาไม่หมดเลยนะครับผมหน้านี้รวยที่เขาปอนบังแมนป้าทำไม่หมดเลยนะครับนี่คัดกันแบบนี้เลยนะครับผมตรงนี้ที่เป็นนิ่มบังแมนบล็อกเซนิ่มไม้ปนกันแต่นิ่มแบบนี้เลยครับตัวนี้เป็นสูตรแบบอะคริลิกแบบเคลือบเงาไปในตัวนะครับหน้าเป็นสีแบบเกรดพรีเมียมนะครับหลังจากปนเสร็จครับผิวก็จะช่วยแบบนี้เลยนี่โตเลยนะครับผมนี่โคนที่จะปนนะครับบังแมนก็จะล่างให้โคนนะครับผมนี่ตอนล่างใต้ไม่ทันนะครับผมนี่มาตอนปนกันเลยนะครับผมนี่บังแมนปิดไอ้แบบนี้เลยนะก็ที่ว่าเห็นคลิปนี้แล้วครับอยากมาปนกันนิ่มกับบังแมนกับผมป้าก็มาได้เลยครับใช้เวลา1วันในการปนนะครับนี่กับกล้องแต่งเลยมันปิดไอ้หมดเลยกับกู้เนบได้ปิดไอ้หมดนะครับนี่คือละเอียดมากเลยครับนะงานที่บังแมนทำบังแมนจะเป็นงานละเอียดนะครับแบบเกรดพรีเมียมนะครับรถทุกคันที่มานะครับบังแมนจะทำละเอียดจริงๆนะครับใช้เวลาในการทำ1วันเต็มเลยครับผมกับปนกันนิ่มนี่เครื่องก็จะล้างไอ้ก้าวแบบนี้เลยครับตรงนี้ที่เป็นอลูมิเนียมบังแมนก็จะคัดไอ้ก้าวเลยก็ปิดนะครับผมนะส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ว่าเล่คลิปนี้เลยนะครับนะว่ากดติดตามว่ากดเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมนะกับใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับใครอยากได้แบบไหนนะครับผมนะผลกันนิ่มรถรุ่นอะไรบันปือผมนะคอมเมนต์กันมาได้เลยหรือว่าแชทมาตามกันก่อนได้ครับผมราคาอะไรบันปือนะครับรถกระบะบังแมนกีเซ่บันกาวหมดเลยนะครับราคานี่คือรวมกัดสนิมแล้วนะครับแล้วก็ล่างจวงล่างแล้วนะครับแล้วนี่พ่อปอนก็จะช่วยแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากได้รถช่วยล้อๆแบบนี้แล้วไปจ่ายนะครับผมนะติดต่อกันมาได้เลยครับผมเดี๋ยวนี้วันที่วันน้องเด็กมารับรถนะครับมากันกำเลยนะครับผมนะมาลังตะละเวะเลียวนะครับผมนะเกตีก้าวเลียวนะครับนี่บางเม่นก็เตรียมตัวนะครับนะเพื่อที่จะตรงรถนะครับนี่บางเม่นโรตรงเม็ดเลยครับนะก็ต้องขอบคุณน้องเด็กมามากเลยครับผมอันนั้นละนะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจไว้กันนะครับผมนะเอ็มดีคลินิกสาขาใจครับ